สวัสดีค่ะ พบกับ Talk About My Caladium by ขวัญชนกบอนสี อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีไม้เก่าตัวนี้มาให้ชม ซึ่งเป็นไม้ที่มีในท้องตลาดมาหลายสิบปีแล้ว เขาเป็นไม้ใบยาว พื้นใบจะเป็นสีเขียวอ่อน มีลักษณะของเขียวอมเหลืองนะคะ ตรงสะดือจะมีสีแดง เส้นรอบใบสีแดง กระดูกสีขาว ส่วนเส้นและด่างแหมีทั้งสีขาวและเขียวอ่อน ก้านสีเขียว แต่ว่าก้านเล็กนะคะ เนื่องจากเขาเป็นไม้เล็กความสูงไม่เกิน ยี่สิบห้า เซน ต้นนี้ชื่อว่าอู่ทอง เด็กๆเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ และเมื่อกัดสีเต็มที่ออกไปทางสีชมพูอมแดง หูใบจะชิดกัน ทรงใบเขาจะเป็นสะโพกกว้างปลายใบแหลมนะคะ แต่ในกระถางนี้เราจะเห็นว่าบางใบจะดูป้อมๆ เนื่องจากว่าเขาเป็นไม้ที่ขึ้นมาจากการพักหัว คือเดิมทีเราเคยผ่าได้ต้นที่มีลักษณะของป้ายสีแดงติดมานะคะ บางต้นเราก็จำหน่ายออกจากสวนในชื่อของอู่ทอง เช่นเดิมและบางต้นเราเก็บไว้ แต่เก็บไว้นานเกินไปจนเขายุบแล้วก็ทิ้งใบไปหมด เราก็ไปตามหาว่าเอ้ยในสวนเราอู่ทองเราหายไปไหน ก็ไปเจอเขามีอยู่ใบเดียวนะคะ สีเขียวอ่อนๆ ซึ่งวันตอนเด็กๆมันจะคล้ายบอนของเราอีกต้นหนึ่งที่ชื่อว่าอรุณอมรินทร์ เราก็เลยเอามาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาก่อน พอถ้านานกว่านั้นเราก็อาจจะเสียพันธุ์ของอู่ทองไป เนื่องจากว่าหัวเขาจะฝ่อได้นะคะ น่าเสียดายที่ต้นนี้ที่เราค้นพบนั้น ไม่ใช่ต้นที่เป็นป้ายที่เราผ่าได้นะคะ แต่เป็นอู่ทองต้นฉบับดั้งเดิม แต่เราก็ดีใจมากแล้วที่เขายังอยู่ ถึงแม้ว่าอู่ทองจะเป็นไม้เล็ก แต่ว่าเขาก็เป็นไม้ที่มีใบดกอีกต้นหนึ่งนะคะ เราไม่มีข้อมูลว่าใครเป็นผู้ผสมหรือว่าตั้งชื่ออู่ทอง ต้นนี้เลี้ยงในที่ร่มแสงแดดน้อยสีเขาก็เลยไม่ค่อยเข้ม สีเต็มๆเขาจะสดกว่านี้นะคะ อย่างไรก็ตามเราไม่เคยเห็นดอกของอู่ทองเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฤดูร้อนแต่ก็พอจะมีฝนหลงมาบ้างนะคะ บอนสีหลายต้นก็ได้ตื่นจากหลับไหล โผล่ใบมาทีละใบสองใบให้เราเห็น ก็ทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางต้อนรับรับขวัญเขา เพื่อจะอยู่กับเราไปนานๆนะคะ เพราะว่ามีไม้หลายๆต้นที่เราพลาดไปก็คือเราทิ้งในโซนแม่พันธุ์ไว้นานโดยที่ไม่ได้ผ่า เพื่อขยายพันธุ์เขาก็จะมีอาการที่จะหัวฝ่อแล้วก็สูญพันธุ์ไปได้ เหมือนไม้หลายๆต้นที่คงต้องใช้เวลาในการตามหาสายพันธุ์กลับมา แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ